หน้าที่ 261 ปฏิบัติอย่างนั้นจะเป็นผู้ไม่มีทางจะได้อมตะนิพพานแน่ เพราะไกลจากวิเวก ชนิดที่อยู่ในที่ห่างไกลแสนไกล มิใช่ใกล้ มิใช่ใกล้ชิด มิใช่เคียง มิใช่ใกล้เคียง คือไกลสมบูรณ์แบบ เมื่อเข้าใจกายผิด จิตตวิเวกของโลกียะเทวนิยมทั้งหลาย ก็ยังคงเป็นแบบเดียรถีโลกียะอยู่ตามเดิม แม้จะเก่งมากที่สุด ก็ทำได้เท่ากับอาลารดาบส หรืออุทกดาบสแค่นั้น นั่นคือ กายวิเวก อย่างเก่งก็ได้แค่เอาร่างทั้งร่างออกไปติดข้องอยู่ในป่า เขา ถ้ำ และอื่นๆ ตามที่ได้เรียนรู้กันมาเท่านั้น ก็เป็นเดียรถี คือยังเป็นคนนอกพุทธ ยังไม่เป็นพุทธหรอก จิตตวิเวกก็ได้แค่ฌานหรือสมาธิที่ปฏิบัติหลับตา เป็นฌานหรือสมาธิโลกี แบบเดียรถีอยู่เท่านั้น ยิ่งอุปธิวิเวกก็ยิ่งไม่สามารถจะรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริงในความเป็นกิเลส ขันธ์ อภิสังขาร แล้วจะปฏิบัติกำจัดกิเลสต่างๆ จากขันธ์ห้า ด้วยความรู้ขั้นอภิสังขารสาม อันเป็นโลกุตระได้อย่างไร จึงไม่ใช่จิตตปัสสัทธิ ที่รู้จักกิเลสแล้วฆ่ากิเลสได้ ที่มีการสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายเป็นเด็ดขาด เพราะไม่มีภายนอกสัมผัสตามที่วิโมกข์แปดข้อนั้นระบุไว้บริบูรณ์เลย จิตตวิเวกของโลกียฌานจึงมีผลได้แค่ จิตสงัดมีสมถะเท่านั้น ไม่มีปัสสัทธิ เพราะไม่ได้ฆ่ากิเลสจริงๆ ถ้าเป็นอุปธิวิเวกก็จะได้แค่วิเวกแบบโลกีที่อาศัยหลับตา หรือมีความสงัดอยู่เท่านั้น เพราะกิเลสก็ดี ขันธ์ก็ดี หน้าที่ 262 อภิสังขารก็ดี จะยังไม่มีความสงบที่เป็นปัสสัทธิที่ถูกต้องอย่างสัมมาทิฏฐิตามแบบฌานโลกุตระแต่อย่างใด อย่างเก่งก็จะได้แค่จิตสงบแบบฌานโลกีเท่านั้น ที่หลับตาเข้าไปสงบวงเล็บเปิด สมถะวงเล็บปิด อยู่ภายในจิต ลืมตาออกมา มีผัสสะกับเหตุที่จะทำให้เกิดกิเลสต่างๆ ก็ยังมีอยู่ ยังไม่ได้กำจัดกิเลส ได้ละเอียดบริบูรณ์ สมบูรณ์เด็ดขาดสำเร็จ จิตตวิเวกจึงได้แค่โลกียฌานที่ไม่มีสัมผัสภายนอก แม้สัญญาจะมีกำหนดหมายอย่างเดียวกันกับที่พุทธกำหนดหมายคือ มีจิตสงบจากนิวรณ์ห้าในตอนเป็นฌานหนึ่งนั้นเท่านั้น ทว่าการกำหนดหมายวงเล็บเปิด สัญญา วงเล็บปิด ในความเป็นกายของโลกีกับของโลกุตระแตกต่างกัน ตามข้อที่สองของวิญญาณฐีติเจ็ดหรือสัตตาวาสเก้าคือพวกมีกายต่างกัน แต่มีสัญญาอย่างเดียวกัน คือไม่มีนิวรณ์วงเล็บเปิด ดูในพระไตรปิฎกเล่ม 23 ข้อ 41 ข้อ 228 วงเล็บปิด ดังนี้เป็นต้น ผลที่ได้จึงเหมือนกันไม่ได้เลย เพราะอยู่ในที่ห่างไกลแสนไกล มิใช่ใกล้ มิใช่ใกล้ชิด มิใช่เคียง มิใช่ใกล้เคียง ไกลสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันไกลชนิดที่พูดว่า มีใกล้ไม่ได้เลย ผู้ที่เข้าใจความเป็นกาย แตกต่างกันไปคนละอย่าง ก็จะกำหนดหมาย วงเล็บเปิด สัญญา วงเล็บปิด ความเป็นกายก็ดี ความเป็นจิตก็ดี ไปคนละอย่าง ก็จะเห็นอะไรต่ออะไรแตกต่างกันไปคนละอย่าง ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัตตาวาสเก้าซึ่งผู้ศึกษาจะต้องปฏิบัติในขณะมีวิญญาณฐีติเจ็ดนั่นเองด้วย ก็มีความสลับซับซ้อนยิ่ง หน้าที่ 263 วงเล็บเปิด 477 วงเล็บปิด การประหารกิเลสนั้นจะทำได้เพราะมีปัญญา ผู้ที่จะมีสัญญาใช้ปฏิบัติแล้วเกิดสัมมาปฏิบัติ จนบรรลุสัมมาปฏิเวทได้จริงนั้น ต้องมีอัญญธาตุหรือปัญญาแท้กำกับการปฏิบัติเกิดสัมมาผล มาตามลำดับได้นั้น ต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน ตามหลักมรรคอันมีองค์แปด ปัญญาที่กำกับการปฏิบัติมานั้น ต้องเป็นวิปัสสนา คือต้องเห็นจริงอยู่หลัดๆจึงจะเป็นการรู้ยิ่งด้วยการเห็นจริง พอจะกระจ่างความแตกต่างของวิเวกกับปัสสัทธิ หรือกับสมถะได้กันบ้างแล้วเนาะ นี่คือวิชชาของพระพุทธเจ้า ผู้ที่พ้นอวิชชาไปตามลำดับ ก็จะรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริงไปได้ตามลำดับ วิชชาแปดนี้เป็นความรู้วิเศษ เป็นอุตริมนุสธรรมของศาสนาพุทธโดยเฉพาะไม่มีในศาสนาอื่น ซึ่งนับตั้งต้นจากความรู้ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณเป็นอันดับหนึ่งมาทีเดียว แต่ทุกวันนี้คนนอกพุทธหรือคนทั่วไป นำเอาคำว่าวิปัสสนานี้ไปใช้ผิดผิดเละเทะเลอะเทอะออกนอกความหมายที่มีเฉพาะในศาสนาพุทธ เพราะความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าทรงค้นพบได้ด้วยพระองค์เองเท่านั้น ไม่มีในศาสนาอื่นใดเลย ปัญญาไม่ใช่ความฉลาดของปุถุชน มีในศาสนาพุทธศาสนาเดียวเท่านั้นจริงๆ โดยเฉพาะวิปัสสนาวิธีและวิปัสสนาญาณที่ต้องสัมมาทิฏฐิด้วยนะ จุดแท้ที่สำคัญของคำว่าวิปัสสนานี้ คือกิริยาที่เป็นปัสสติ ปัสสยติ ในวงเล็บเปิด กิริยาที่เห็นอยู่หลัดๆ วงเล็บปิด อันมีลักษณะของภาวะคู่ของรูปกับนามเสมอ เช่นในความเป็นวิปัสสนาญาณนั้น นาที 264 ต้องจับเอาอาการของรูปกับนามที่ทำงานผัสสะกันอยู่ ณ บัดเดี๋ยวนั้น ซึ่งมีอาการเห็นรูปด้วยตา เกิดความรู้ มีอาการได้ยินเสียงด้วยหู เป็นความรู้ มีอาการได้กลิ่นด้วยจมูก เป็นความรู้ มีอาการได้รสด้วยลิ้น เป็นความรู้ มีอาการได้รู้สึกเย็น ร้อน อ่อน แข็ง ด้วยสัมผัสภายนอก เป็นความรู้ มีอาการได้รู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง ภาวะภายในด้วยสัมผัสที่ใจ เป็นความรู้ขั้นปัญญาได้แท้จริง วงเล็บเปิด 478 วงเล็บปิด พุทธชื่อว่าอเทวะ เพราะประหารเทวะสำเร็จจริง ดังนั้นผู้ปฏิบัติที่กำจัดกิเลสได้จริงแท้ตามวิธีของพุทธแต่ละครั้งนั่นแหละ เมื่อทำได้เก่งก็สามารถกำจัดกิเลสนั้นๆได้เด็ดขาด เป็นสมุจเฉท คือสามารถตัดกิเลสได้เสมอ ก็ให้ทำอย่างนั้นแหละ หมายความว่าทำอย่างที่ทำได้นั้นเองเสมอๆ ทวนทำ หรือทำอีกแบบที่ได้ผลตัดได้เด็ดขาดนั้นแหละ ให้มากๆ อาเสวนา ภาวนา พหุลีกัมมัง จนกระทั่งเรียกว่า ปฏิปัสสัทธิปหาน คือประหารได้เป็นปัสสัทธิ ซึ่งความสงัดกับความสงบมีนัยสำคัญต่างกันอยู่ ล้วนเป็นเรื่องของเทวะ คือความเป็นสองทั้งนั้น การนำภาวะสองมาเทียบกันนั้น ก็จะรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง ความแตกต่างกันได้จริงๆว่า ภาวะใดเหนือกว่ากัน อย่างชัดแท้ เราก็จะได้ความเป็นหนึ่ง ตามสัจจะนั้นๆ จึงเป็นการตัดสินที่จบในแต่ละคู่ จะเริ่มจากจับคู่เทวะ ต้นต่อต้น นาที 265 ต้นรากไปก่อนทีละคู่ ทีละคู่ จนกระทั่งสูงสุดที่สุดท้ายที่สุดของทุกๆเรื่อง เราก็จะได้ที่สุดเป็นที่สุดในทุกๆภาวะสำเร็จ นั่นคือความเป็นหนึ่งสูงสุดแห่งที่สุด พุทธธรรมรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง ในการศึกษาการเทียบคู่ดังว่านี้ นี่แหละคือการศึกษาเทวะ แยกแยะเทียบไปทีละคู่ จึงสามารถรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง เทวะได้ครบถ้วนเป็นที่สุด ตั้งแต่ความเป็นรูป อันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ โดยการรู้ของนาม อันเป็นตัวผู้รู้ของเราเอง หรือธาตุรู้ของเราเองนั่นเอง ว่ารูปของเทวะมีอาการอย่างไร เป็นไฉน นามของเทวะมีอาการอย่างไร เป็นไฉน ที่มีอาการหรือกิริยา พฤติ นั้นแท้ๆ เมื่อรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง อาการกิริยา พฤติของนามธรรม อันเป็นภาวะของเทวะนี้ได้จริง จึงสามารถประหาร หรือดับความเป็นเทวะนั้นๆได้สำเร็จจริงๆ เทวะหรือธรรมะสองที่เป็นคู่สำคัญที่สุด ก็คือทุกข์กับสุข นี่แหละที่ศาสนาพุทธถือว่าเป็นหัวใจของศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธนั้นจุดสำคัญสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้เอง คือความเป็นทุกข์ ความเป็นสุขนี่เอง นี่คือธรรมะสอง หรือเทวะ ตัวสำคัญที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และนำมาประกาศแก่ชาวมนุษย์โลก และประหารเทวะคู่นี้ คือประหารความทุกข์กับความสุขนั้นๆได้สำเร็จจริง เป็นคนผู้สิ้นทุกข์และสิ้นสุขด้วย โดยเฉพาะเทวะ นี่คือความเป็นความเกิดทุกข์หน้าที่ 266 หรือคู่แรกของความเป็นวิญญาณ หรือจิตตนิยาม ตามหลักปฏิจจสมุปบาท เมื่อต้นแห่งความเกิด ความมี ความเป็นทั้งหลาย นั่นแหละเป็นเหตุ พระพุทธเจ้าทรงให้เรียนรู้เหตุนั้น และดับเหตุนั้น ความเกิดนั้นก็ดับศาสนาพุทธ มีหลักสำคัญที่สุดอยู่ที่ต้องรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง เรียกว่ามีวิชชา วิชชาคือความรู้อันวิเศษที่รู้ยอดยิ่ง เหนือความรู้ของคนสามัญทั้งหลาย อุตริมนุสธรรมที่สามารถรู้จิต เจตสิก รูป นิพพานทีเดียว นั่นคือ มีวิชชา หรือความรู้ในความเป็นทุกข์นี้หนึ่ง ในเหตุแห่งความเป็นทุกข์นี้สองในความดับของทุกข์นี้สามและในวิธีปฏิบัติเพื่อความดับแห่งทุกข์นี้สี่จึงพ้นอวิชชาไปได้ เริ่มตั้งแต่ความเป็นสังขารสามได้แก่ กายสังขาร จิตสังขาร วจีสังขาร แล้วจึงสามารถรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง วิญญาณ นามรูป อายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาส อันเป็นอิทัปปัจจยาการตลอดสาย และดับเหตุของแต่ละปัจจยาการสำเร็จจริง ทุกอย่างก็ดับได้ตามต้องการ ถึงขั้นดับได้ถ้วนสิ้น จากพระไตรปิฎกเล่ม 4 ข้อ 68 พระอัสสชิได้กล่าวธรรมปริยายนี้ว่าดังนี้ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น หน้าที่ 267 พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อเราสามารถรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง ความเป็นเหตุของธรรมเหล่าใด เราก็ดับเหตุนั้นให้ได้ ความดับของวิญญาณจึงสำเร็จได้แท้อย่างเป็นจริง เพราะสามารถรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง ในกระบวนการของปฏิจจสมุปบาทนี่เอง โดยทำความดับกันตรงเหตุที่ทำให้เกิดภาวะนั้นๆ เมื่อดับเหตุที่จะพาเกิดผลของสิ่งนั้นๆสิ้นเกลี้ยงได้จริง สิ่งนั้นก็ดับ และการรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง เทวะก็คือ การแยกแยะ ความแตกต่าง ลิงคเพศ ของธรรมะสอง เทวธรรมา หรือเทวะนั่นเอง วงเล็บเปิด 479 วงเล็บปิด ในเทวะนั้นแยกธาตุแยกธรรม ได้ลึกล้ำยิ่ง ความสงบแห่งจิตคือ ความดับของวิญญาณ วิญญาณคือธาตุรู้ วิญญาณก็คือเทวะ หรือธาตุรู้ที่เกิดจากภาวะสองที่สังขารกันอยู่ เมื่อมันเป็นสังขารของเรา มันก็อยู่ในตัวเรา เมื่อมันอยู่ในตัวเรา มันก็คืออัตตาของเรา จิตหนึ่ง กายหนึ่ง อุปธิหนึ่ง ว่าเป็นคนละอย่างกัน และการจะดับทุกข์ได้นั้น ต้องชัดเจนในความเป็นกาย จิต อุปธิ หาไม่แล้วไม่บรรลุนิพพานแน่ เริ่มจากความเป็นกายและความเป็นจิต ซึ่งแยก หน้าที่ 268 ขาดจากกันได้อย่างไร เมื่อไร ในฐานะมีชีวะอยู่หรือไม่มีชีวะแล้ว ต้องรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริง กันจริงๆ ด้วยภาวะที่มีลักษณะตามธรรมนิยามห้า อุตุ พีชะ จิต กรรม ธรรมะ แท้ๆจริงๆ ภิกษุที่เริ่มมาบวช อุปัชฌาย์จึงต้องให้เรียนรู้เรื่องการแยกกาย แยกจิต เป็นมูลกรรมฐานก่อนอื่นทีเดียว ภิกษุที่ไม่สามารถแยกกายแยกจิตได้ชัดเจน แจ่มแจ้งตามลักษณะธรรมนิยามห้า จึงหมดสิทธิ์ที่จะบรรลุนิพพานแน่นอนที่สุด เพราะความเป็นนิพพานนั้นต้องทำใจในใจ มนสิกโรติ ของตนให้แยกเป็นอุตุธาตุได้จริงๆ มันจึงจะดับความเป็นชีวะสิ้นไปจากจิตในจิต และจากกายในกายได้จริงแท้ ตั้งแต่เรายังเป็นๆ หากทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ก็หมดสิทธิ์ที่จะบรรลุนิพพาน กายวิเวกยังไม่ใช่การปฏิบัติธรรม หรือการทำฌาน ทำสมาธิ มีแต่ความเงียบ ความนิ่ง ความไม่เกี่ยวกับภายนอก ที่เราไม่ต้องการรับรู้ เป็นความสงัดทางวัตถุภายนอก ความสงัดคือวิเวก ความสงบคือปัสสัทธิ สองคำนี้เป็นเทวะ ที่จะต้องแยกแยะศึกษากันให้สุขุมประณีตอย่างที่สุด เพราะเป็นภาวะสอง เทวะ ที่มีความลึกซึ้ง หมุนรอบเชิงซ้อน วงเล็บเปิด คัมภีราวภาโส วงเล็บปิด มีนัยยะละเอียดลึกล้ำสุดๆ วิเวก จะเน้นไปในรอบกว้างออกทางภายนอก ไปป่าเขา ถ้ำ และอื่นๆ สู่ความเป็นสังคมไม่เจริญของมนุษย์ ยิ่งช้าไปหาความเงียบ ความนิ่งแบบพาซื่อ ไม่มีความสลับซับซ้อนรู้ง่าย ตื้นๆ ซึ่งเป็นแนวระนาบ ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ หน้าที่ 269 ส่วนปัสสัทธินั้นเน้นมาสู่ความลึกล้ำ เข้าหาจุดศูนย์กลางภายในจิต ที่มีประสิทธิภาพของจิตธาตุ ยิ่งไวเร็ว แต่ยิ่งนิ่งแบบหมุนรอบเชิงซ้อน ปฏินิสสัคคะ คัมภีราวภาโส เช่นกายวิเวก กับกายปัสสัทธิ เป็นต้น จะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ลึกล้ำ สลับซับซ้อน ที่มีทิศไปกันคนละทิศ เป็นต้นว่าฌานแบบพุทธนั้นลึกซึ้งมาก จะไม่หมายเอาแค่กรรมกิริยาตื้นๆ แค่หลับตา ปฏิบัติเข้าไปแล้ว จึงจะเป็นฌาน ซึ่งเป็นฌานที่มีฤทธิ์เก่ง ก็แค่พบภายในจิตเท่านั้น ภายนอกจิตไม่ได้ฝึกฝน ไม่มีความสามารถทำได้จริง แต่ฌานของพุทธจะมีได้ในคนปกติ ลืมตาโต้งๆ จึงมีความสงบปัสสัทธิที่มีประสิทธิภาพเป็นคุณวิเศษยิ่งกว่าฌานหลับตา แบบที่มีได้แค่กว้างลึกในภพขณะหลับตา เพราะฌานลืมตา ฝึกฝนอบรมประสิทธิภาพครบภายนอกและภายใน มีสัมผัส พร้อม จนชำนาญเชี่ยวชาญจริง ฌานหลับตาอย่างเก่งจึงได้แค่วิเวกสาม แค่สงัด แต่ฌานลืมตานั้นมีได้เป็นได้ทั้งวิเวกสาม และได้ทั้งปัสสัทธิบริบูรณ์ คือสงบแท้ เพราะกิเลสตายจากจิตจริง กิเลสตายด้วยการแยกธาตุที่เป็นจิตตนิยามออกได้ แล้วจัดการทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นพลังงานขั้นจิต ให้เหลือแค่พลังงาน Peechaa บ้าง ให้หมดไปเป็นพลังงานอุตุบ้าง แล้วสามารถใช้พลังงานของอุตุธาตุ Peechaa ธาตุในจิตตนสำเร็จด้วยวสวัตตี ซึ่งวสวัตตีนั้นก็คือการยังจิตของตนให้เป็นไปในอำนาจได้ อันเป็นคุณวิเศษ อุตริมนุสธรรม สุดยอด นาที 270 ของพุทธ ฌานแบบพุทธจึงมีประโยชน์คุณค่ายิ่งกว่าฌานแบบที่ไม่ใช่พุทธ ชนิดที่เทียบกันให้เห็นเห็น ให้รู้รู้กันได้ชนี้แล ความมีฌานคืออาการในจิต ฌานของพุทธนั้นจะปฏิบัติให้เกิดฌานได้ทุกโอกาส ไม่จำเป็นจะต้องหลีกเร้น วงเล็บเปิด สันลีนะ หรือปฏิสันลีนะ วงเล็บปิด หรือต้องออกไปหาที่สงัดปฏิบัติเลย ฌานแบบพุทธปฏิบัติได้ทั้งในขณะที่อยู่ในภาวะของกายวิเวก ทั้งในขณะที่กายไม่วิเวก ดังนี้เป็นต้น หมายความว่าปฏิบัติได้ทั้งในขณะที่อยู่ในที่มีสัมผัสรอบตัว ทวารหก เปิดรับสัมผัสอยู่ปกติ ไม่ต้องหนีออกไปหาที่สงัด จึงจะปฏิบัติฌานกันได้ ไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย ฌานแบบพุทธจึงเป็นฌานที่ปฏิบัติได้ทุกโอกาส ไม่จำเป็นจะต้องไปหาสถานที่วิเวก ซึ่งเป็นการหลีกเร้น หรือหนีการกระทบสัมผัส เพราะไม่อ่อนแอต่อสัมผัส และไม่ต้องหลับตา ปฏิบัติฝึกฝน แต่ฝึกฝนอบรมจิต เข้าไปหาจิตตสังขารโดยตรงเลย จึงสามารถแบบนี้กันได้ การทำฌานโลกีนั้นต้องมีวิเวกขั้นที่หนึ่งก่อน คือหนีออกไปหาสถานที่สงัด และต้องหลับตาเข้าไปอีกแล้ว จึงจะทำฌานให้เกิดความสงัดในจิตกันต่อไปได้ ต้องมีกายวิเวกด้วยการซ่องเสพเสนาสนะอันสงัด เช่นป่า โคนต้นไม้ ภูเขา ซอกเขา ถ้ำ ป่าช้า ป่าชัฏ ที่แจ้ง ลอมฟาง คือมีสถานที่สงัด และเป็นผู้สงัดด้วยกายที่เป็นอิริยาบถอยู่อีก นั่นคือเดินผู้เดียว ยืนผู้เดียว นั่งผู้เดียว นอนผู้เดียว เข้าบ้านเพื่อบิณฑบาตผู้เดียว กลับผู้เดียว นั่งอยู่ในที่เร้นลับผู้เดียว เป็นผู้